โทรุโอนิกิมีสะเทือน ขาใหญ่ฟรอนตาเล่ออกมาเปิดเผยเหตุทำให้ทีมฟอร์ม drop ด้านชนาธิปกลับมาจากทีมชาติเมื่อไหร่ โอกาสลงเล่นเจลีกเพิ่มแน่ ปิดท้ายที่ ยูเออี มีสะดุ้งก่อนเจอทีมชาติไทยเกิดขึ้นได้ยังไง ติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทย แล้วก็เรื่องราวของคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กันนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุด U23 ในช่วงโปรแกรม FIFA Day นะครับ ผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของคาวาซากิฟรอนตาเล่ต้นสังกัดของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กันหน่อย อย่างที่ทราบปีนี้เป็นปีที่ฟรอนตาเล่เนี่ยฟอร์มการเล่นต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมากในช่วงเปิดฤดูกาลนะครับ ลงเล่นทุกรายการ 7 นัดเนี่ยฟรอนตาเล่เนี่ยชนะเพียงแค่ 1 นัดนะครับ ชนะในเจลีกแล้วก็เสมอ 2 แพ้ 2 ในเจลีกขณะที่ฟุตบอลถ้วยลูวานครับแพ้ 1 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ เป็นฟอร์มการเล่นที่ทำให้ฟรอนตาเล่แฟนบอลของพวกเขาเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ รูปเกมและวิธีการก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็ในช่วงที่พักเบรกให้กับโปรแกรม FIFA Day เนี่ยถึงแม้ว่าเจลีกจะไม่ได้แข่งนะครับ แต่ฟรอนตาเล่เขามีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลลูวานครับ ปรากฏว่าเกมนี้ใช้ชุดใหญ่ลงเล่นเต็มอัตราเลยนะครับ ก็จะขาดเพียงแค่นักเตะที่เจ็บ แล้วก็นักเตะอย่างพี่เจชนาธิปที่มารับใช้ทีมชาติ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฟรอนตาเล่เปิดบ้านเสมอโชนันเบลมาเล่ไปด้วยสกอร์0-0นะครับ นี่คือปัญหาใหญ่ของฟรอนตาเล่คือการเล่นเกมรุกที่ ประสิทธิภาพน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ล่าสุดเนี่ยโอ้โห เป็นทางฝั่งของอากิฮิโร่ อิเอนากะ แข้งจอมเก่าของฟรอนตาเล่นะครับ ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อของญี่ปุ่นอย่าง Soccer Digest นะครับ เปิดเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ฟรอนตาเล่ฟอร์ม drop ลงไปอย่างน่าใจหาย โดยเฉพาะเกมรุก อิเอนากะพูดทีนี่สะเทือนกันหมดนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะพูด แต่เขาไม่คิดว่าเขาจะยิงได้แค่ประตูเดียวในฤดูกาลนี้ ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับฟรอนตาเล่ในตอนนี้คือการไม่มีการนำบอลขึ้นไปเล่นเกมรุกต่อเนื่องจำนวนครั้งที่บอลมาตรงแดนหน้ามีน้อยเกินไปทำให้ลุ้นทำประตูค่อนข้างยาก อันนี้เป็นความเห็นจากอีเอนากะนะครับ พอพูดแบบนี้มันก็ส่งผลโดยตรงต่อแท็กติกของโทรุโอนิกิไง เพราะว่าแท็กติกของฟรอนตาเล่ปัจจุบันมันก็มาจากโอนิกิที่เขาเน้นการเล่นรัดกุมเป็นหลัก ทำให้บอลเนี่ยไปถึงแดนหน้าค่อนข้างช้า และเกมล่าสุดเห็นได้ชัดนะครับ ปรับระบบมาเป็น 4-2-3-1 แล้วก็ใช้เป็นวากิสกะไปยืน แต่ต้องยอมรับว่าวากิสกะฟอร์ม drop จริงๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่าฟุตบอลของฟอนตาเล่มันค่อนข้างเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะเคาะบอลไปมาบอลไม่ค่อยขึ้นหน้าตามที่เอียนางะบอก ซึ่งให้สังเกตระบบเนี่ย 4-2-3-1 เนี่ยผมบอกเลยนะคนที่กำลังจะตอบโจทย์ฟอนตาเล่อย่างมากและจะทำให้บอลเนี่ยมันทะลุขึ้นไปข้างหน้ามากขึ้นตามที่เอียนางะต้องการเนี่ยเขาคนนั้นคือพี่เจชนาธิปนะครับถ้าใครสังเกตนัดที่เสมอเซเลโซเนี่ยบอลของฟอนตาเล่เนี่ยมันมีลูก surprise play เยอะมากขึ้นบอลทะลุช่องบอลหลังลายซึ่งพี่เจชนาธิปพยายามทำจึงเป็นที่มาที่ทำให้โอนิกิออกมาชมแต่พอไม่มีในเกมล่าสุดถ้าใครได้ดูเนี่ยพอเป็นวากิสกะหรือใครต่างที่มายืนในตำแหน่งเนี้ยเขาก็เล่นในแบบฉบับเดิมๆเพราะฉะนั้นผมมองว่า ในช่วงหลังจากกลับมาจากโปรแกรมทีมชาติผมว่าพี่เจชนาธิปจะได้รับบทบาทในทีมฟอนตาเล่มากขึ้นกว่าในช่วงก่อน ช่วงที่ผ่านมาแน่นอนนะครับเพราะว่าโอนิกิเหมือนจะใช้ระบบ 4-2-3-1 ยาวๆและระบบเนี้ยเห็นได้ชัดว่าเหมาะกับพี่เจชนาธิปอย่างมากก็รอดูว่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนไม่ใช่แค่พี่เจคนเดียวจะเปลี่ยนแปลงทีมได้นักเตะหลายๆคนก็ต้องเร่งฟอร์มขึ้นมานะครับนักเตะคนเดียวไม่สามารถจะแบบยกระดับทีมได้จนชนะหรอกทุกคนก็ต้องกลับมาให้ดีเพราะต้องยอมรับเอียนางะเองที่ออกมาพูดเนี่ยฟอร์มการเล่นของเขาก็ค่อนข้าง drop ลงไปเช่นเดียวกับมาซินโย แล้วก็อย่างยูโคบายาชิเพิ่งกลับมาชาวสมิธเคนโตะทาจิบาราดะผมว่านักเตะหลายๆคนของฟอนตาเล่ต้องเร่งฟอร์มขึ้นก็เป็นการบ้านที่โทรุโอนิกิต้องไปทำนะครับแต่พอมีนักเตะในทีมออกมาพูดว่าเฮ้ยบอลเนี่ยมันขึ้นหน้าน้อยไปหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่าโอนิกิน่าจะกลับไปคิดอะไรหลายๆอย่างและหลังจากโปรแกรม FIFA Day ปุ๊บเขาน่าจะเล่นบอลให้มันทะลุขึ้นหน้าเหมือนกันเพราะอินากะนี่เขาก็เป็นอีกหนึ่งศิษย์รักของโทรุโอนิกินะครับอ่ะเป็นข่าวสารของคาวาซากิฟอนตาเล่ที่ผมนำมาฝากกันนะครับจากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการอุ่นเครื่องช่วง FIFA Day กันหน่อยตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องที่จะลงเล่นในนัดที่2นะครับด้วยการลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติ UAE ในวันที่ 28 มีนาคมเวลา 1 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดเหมือนเดิมผ่านทาง AIS Play แล้วก็ไทยรัฐทีวีมาโน่ โพกิ้งให้สัมภาษณ์แบบจัดเต็มนะครับว่าทีมชาติไทยและตัวเขาเองจะไม่เปลี่ยนสไตล์จะเล่นเกมรุกเหมือนเดิมและเกมเจอ UAE จะเป็นการชี้วัดว่าเกมรุกทีมชาติไทยจะดีพอยิงประตูได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาต้องการให้นักเตะซึมซับวิธีการให้เยอะที่สุดนะถ้าแปลจากบทสัมภาษณ์ของมาโน่แล้วเขาก็มองว่าชุดแนวรุกชุดนี้เนี่ยมันไปต่อได้เขาก็เลยจะเน้นเกมรุกใส่ UAE มาโน่ โพกิ้ง ณตอนนี้วัน2วันก่อนจะแข่งเนี่ยเขาติวเข้มหนักเรื่องของวิธีการจบสกอร์เยอะมากๆตามรายงานจาก UAE นะครับโดยให้นักเตะเนี่ยฝึกซ้อมการยิงประตูให้มันเฉียบคมเพราะมาโน่บอกว่าจริงๆรูปเกมมันดีแล้วแต่เพียงแค่ว่าจังหวะจบในระดับเอเชียเนี่ยต้องจบให้คมถ้าจบไม่คมก็จะโดนลงโทษเพราะฉะนั้นมันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ของทีมชาติไทยจริงๆก็รอดูว่ามาโน่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ยังไงนะครับผมเชื่อว่า11ผู้เล่นตัวจริงตามบทสัมภาษณ์ของมาโน่ถ้าจะเปิดเกมรุกคงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเปลี่ยนเต็มที่คือตำแหน่งผู้รักษาประตูผมเชื่อว่าลุ้นกันว่าจะเป็นกำพลหรือสมพรยศลงมาแทนที่ของปฏิวัติคำไหม และอาจจะได้เห็นแนวรับนะพวกเอเลียสดอเลาะอะไรลงมาประมาณนี้นะครับก็รอติดตามแล้วก็ตำแหน่งของพี่อุ้มอาจจะขยับมากลางหรือเปล่าหรือจะปรับก็รอติดตามเดี๋ยวการพรีวิวค่อยมาพูดกันต่อในคลิปต่อไปนะครับแต่ผมก็มีข้อมูลทางฝั่งคู่แข่งของทีมชาติไทยอย่างทีมชาติ UAE มาฝากกันนะครับ UAE เนี่ยในเกมนัดที่ผ่านมาเนี่ย พวกเขาลงอุ่นเครื่องนะครับเสมอทาจิ 0-0 แต่ปรากฏว่าเจอข่าวร้ายนะครับเพราะว่านักเตะตัวเก่งอย่างไคโอคาเนโดเนี่ยซึ่งเป็นนักเตะที่เขาโอนสัญชาติมาจากบราซิลของสโมสรอัลไอเนี่ยให้มารับใช้ทีมชาติ UAE ปรากฏว่าบาดเจ็บหนักในเกมนั้นล่าสุดนะครับโดยนักเตะเขาบอกว่ามีรายงานว่าข้อไหล่และกระดูกไหปลาร้าเคลื่อนที่ทีมแพทย์กำลังพิจารณาเรื่องของแผนการรักษาที่เกิดขึ้นและมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่ UAE จะหมดสิทธิ์ใช้งานไคโอคาเนโดในเกมอุ่นเครื่องเจอกับทีมชาติไทยเพราะนักเตะคนนี้เป็นตัวความหวังของ UAE ชุดนี้เลยนะครับ เพราะว่า UAE ชุดนี้ที่จะเจอไทยเนี่ย มันมีนักเตะที่ถอนตัวออกไป 7-8 คนน่ะ กองหน้าชื่อดังก็ถอนออกไปเพราะเจ็บหมดเลยโอ้โหคราวนี้แหละ UAE ปวดหัวถือว่าการเจอไทย อาจจะไม่ได้ใช้ชุดที่ฟูลทีมแต่อย่างที่บอกว่ามาตรฐานของ UAE เขาคือทีมระดับเอเชียนะครับคนที่อยู่ก็ยังคงคุณภาพสูงอยู่เพราะฉะนั้นทีมชาติไทยก็ห้ามประมาทถ้าเกิดทีมชาติไทยอยากจะมีผลการแข่งขันที่ดีเสมอหรือชนะเนี่ยเราก็ต้องเล่นอย่างรัดกุมให้ที่สุดพลาดให้ง่ายที่สุดแล้วก็เกมรุกต้องเฉียบคมก็รอติดตามนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถึงแม้เขาจะขาดตัวหลักไปเยอะแต่ก็ไม่ใช่งานง่ายของทีมชาติไทยเพราะว่าเล่นในบ้านของ UAE ทั้งเรื่องของบรรยากาศในสนามสภาพอากาศแล้วก็แฟนบอลมันกดดันคู่ต่อสู้ได้เป็นอย่างดีนะครับก็รอลุ้นละกันผมเชื่อว่าเราทำเต็มที่แน่นอนนักเตะอย่างพวกพี่เจชนาธิปน้องเช็คสุประโชคสุพนัทสุประชัยพี่อุ้มธีรทรพร้อมจะลงสนามอย่างต่อเนื่องช่วยทีมชาติไทยในการเจอกับ UAE นะครับย้ำอีกครั้งแข่งขัน 28 มีนาคมตี 1ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ AIS Play แล้วก็ไทยรัฐทีวีอย่าลืมติดตามนะครับขณะที่ทีมชาติไทย U23 ก็เดี๋ยวจะลงสนามเหมือนกันในการเจอกับคูเวตเป็นนัดชิงอันดับ 3 ของศึกฟุตบอลโดฮาครับโค้ชหลาพูดแล้วนะครับก่อนเกมที่จะเริ่มขึ้นเนี่ยเขาก็หวังที่จะพาทีมชาติไทย เก็บชนะเพื่อเรียกความมั่นใจอย่างต่อเนื่องอย่างที่บอกพอเสมอซาอุได้ชนะกาตาร์ได้เนี่ยมันทำให้นักเตะทีมชาติไทย U23 ชุดนี้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นเป็น100เท่า แต่โค้ชหลักก็บอกว่าเกมนี้ก็จะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งเพื่อให้นักเตะหลายๆคนได้สัมผัสเกมเพราะว่าเขามองว่าโดฮาคัพเนี่ยมันเป็นรายการที่ได้ประสบการณ์เยอะมากและมันก็เป็นรายการที่แสดงเห็นว่าทีมชาติไทย U23 เด็กไทยก็สามารถต่อกรกับระดับเอเชียได้ถ้าเกิดเรามีวิธีการที่ดีเพราะฉะนั้นในแมตช์เจอกับคูเวตเนี่ยเราอาจจะเห็นนักเตะที่ไม่ค่อยจะรับโอกาสลงเล่นได้ลงสนามไปเพื่อเป็นการทดลองผมว่าจบอันดับ3อันดับ4มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแล้วผมว่าผลงานของเขามันดีตั้งแต่เสมอซาอุกับเอาชนะกาตาร์ได้แล้วนะครับก็รอติดตามเตะตี 3นะครับในวันที่28มีนาคมคือดูทีมชาติไทยจบปุ๊บเนี่ยดูทีมชาติไทย U23 ต่อเลยถือว่าคุ้ม แล้วก็จบตี 5อาบน้ำ6โมงเช้าไปทำงานได้เลย <laughs> โหน่าจะเป็นการเตะที่ดึกที่สุดของทีมชาติไทยและตี 3โอ้โหรอดูนะครับให้กำลังใจทีมชาติไทยกันในแต่ละชุดนะครับพวกเขาพร้อมจะทำเพื่อประเทศชาติทำเต็มที่อย่างแน่นอนคลิปนี้ประมาณนี้ใน Channel ต้องซุยฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ